แสงแดดอ่อนๆยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างห้องเล็กๆกระทบใบหน้าของ ดารา เด็กสาววัย สิบหก ปีที่กำลังนั่งแกะสลักไม้อยู่เงียบๆดาราเป็นเด็กสาวที่มีความฝันฝันที่จะเป็นช่างแกะสลักไม้มืออาชีพ ผู้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะจากไม้ที่สวยงาม ประณีตและทรงคุณค่า ดาราไม่ใช่เด็กสาวธรรมดาเธอรักงานแกะสลักไม้มาตั้งแต่ยังเล็กเธอชอบเก็บเศษไม้และลองแกะสลักรูปทรงต่างๆเธอใช้เวลาว่างในการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับชนิดของไม้และเทคนิคการแกะสลักต่างๆเธอชอบศึกษาเทคนิคการแกะสลักต่างๆและฝึกฝนอยู่เสมอเธอมีสไตล์เป็นของตัวเองผสมผสานความเป็นไทยเข้ากับความร่วมสมัยได้อย่างลงตัว ทุกวันหลังเลิกเรียนดาราจะรีบกลับบ้านเพื่อทำการบ้านและใช้เวลาส่วนที่เหลือในการแกะสลักไม้เธอชอบใช้เครื่องมือต่างๆในการแกะสลักไม้เธอแกะสลักได้อย่างประณีตและสวยงาม เพื่อนๆของดาราบางคนมองว่าความสนใจของเธอเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดและไม่เข้าใจแต่ดาราไม่สนใจเธอเชื่อมั่นในตัวเองและรู้ว่าความฝันของเธอเป็นสิ่งที่สำคัญและมีค่าเธอไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคและความยากลำบากใดๆ ดารามีคุณตาที่เป็นช่างแกะสลักไม้ผู้คอยสนับสนุนและให้กำลังใจเธอเสมอมาคุณตาเป็นเหมือนแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้ดารามีความมั่นใจและกล้าที่จะตามมาหาความฝันของตัวเองคุณตามักสอนเทคนิคการแกะสลักไม้ต่างๆให้ดาราเสมอมา วันหนึ่งในงานประจำปีของชุมชนมีการจัดการแข่งขันแกะสลักไม้ดาราตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขันด้วยความตื่นเต้นและหวังว่าฝีมือของเธอจะได้รับการยอมรับ ดาราใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันเธอทุ่มเทความรู้ความสามารถและความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ผลงานของเธอสมบูรณ์แบบเธอเลือกที่จะแกะสลักรูปนกยูงที่สวยงามและมีรายละเอียดมากมาย ผลการแข่งขันออกมาดาราได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยความดีใจและภูมิใจในตัวเองรางวัลนี้ไม่ใช่แค่เพียงรางวัลแต่เป็นการยืนยันว่าความฝันของเธอเป็นสิ่งที่สามารถเป็นจริงได้ หลังจากนั้นดาราก็ยังคงพัฒนาฝีมือการแกะสลักไม้ต่างๆอย่างต่อเนื่องเธอพัฒนาฝีมือของตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งและในที่สุดเธอก็ได้เปิดร้านขายงานแกะสลักไม้ของตัวเองความฝันของดาราได้กลายเป็นจริงและเป็นแรงบันดาลใจให้กับวัยรุ่นคนอื่นๆที่มีความฝันเช่นเดียวกันเพราะความพยายามและความมุ่งมั่นเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำพาความฝันไปสู่ความสำเร็จ